สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่าน FC เพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมเอา หลวงพ่อเงินนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี2535ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นพระใหม่นะฮะเป็นพระใหม่ปี35เป็นพิมพ์ที่ สวยงามมากครับคมชัด เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นพิเศษ พระชุดนี้ก็จะมี อยู่3องค์นะฮะมีจอบเล็กจอบใหญ่แล้วก็รูปหล่อ รูปหล่อนี่ก็จะเป็นหล่อแบบ สมัยใหม่นะครับหล่อแบบสมัยใหม่ก็จะมีความคมชัด นะฮะ คมชัด ลึกนะฮะคมชัดลึก สวยงามนะครับสวยงาม เป็นเนื้อทองเหลืองผสม นะฮะ ด้านหลังก็จะคม มากๆนะคมชัดมากๆ ออกที่วัดหิรัญญารามนะฮะ บางคลาน พิจิตรนะครับ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะเป็นพิธียิ่งใหญ่ นะฮะมีรอยประกบนะมีรอยประกบ คมชัดลึกสวยงามมากครับ น่าเก็บสะสมนะฮะ เพื่อนๆเจอนะเจอพบเจอที่ไหนนะ สามารถเก็บสะสมได้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ พุทธคุณของท่านนี่เมตตามหาเสน่ห์นะฮะ ชื่อของท่านก็บอกนะฮะค้าขายเจริญรุ่งเรืองฮะเงินเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะฮะ ธุรกิจทุกคนนะทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินทองทองก็จะมีท่านไว้นะฮะ มีท่านไว้ติดตัวไว้ฮะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับพุทธคุณ เมตตามหานิยมฮะค้าขาย ไปไหนมาไหนฮะพกท่านติดตัวไว้ฮะ มีคนรักคนชอบนะมีแต่คนรักนะครับ ราคาก็ พอประมาณฮะพอประมาณ ก็อยู่ที่ ความพอใจนะความพอใจของ ท่านนะฮะที่จะ ระหว่างซื้อระหว่างเช่ากับคนให้เช่านะครับ ชอบก็ บอกฮะชอบก็บอกเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ ด้านหลังก็จะมีช่อนะ มีแต่งมีช่อไม่แต่ง เป็นพระเทหล่อนะครับเพื่อนๆครับ เป็นบล็อกเทหล่อเป็นบล็อกสมัยใหม่นะก็จะคมชัดไม่เหมือนสมัยโบราณที่สร้างนะฮะนี่เป็นบล็อกสมัยใหม่ ก็จะมีความคมชัด ลึกนะสวยงามมากครับ น่าเก็บสะสมนะน่าเก็บสะสมเพื่อนๆ พระชุดนี้ก็จะมี3องค์นะฮะมีจอบเล็กจอบใหญ่ด้วย นะที่สร้างพ.ศ.เดียวกันนะ2535นะครับ ปียังไม่ลึกนะพอประมาณ เอาฝากเพื่อนๆนะกดกระดิ่งกด Subscribe นะกดแชร์ด้วยก็ได้ครับ เป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษนะเพื่อนๆครับ นะฮะกล้องผมสั่นนิดนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ หายากนะไม่ใช่ว่าหาง่ายนะ หายากมาก จะมาแบบเป็นชุดนะฮะเป็นกล่อง ก็จะมี พิมพ์จอบเล็กจอบใหญ่นะฮะด้านหลังของพิมพ์จอบเล็กก็จะเขียนว่ารุ่นพิเศษ นี่ก็จะมีรอยประกบนะฮะ องค์พระก็จะล่ำๆนะสมบูรณ์ สวยงามมากครับ จีวรของท่านนะก็คมชัดนะ คมชัดลึก ครับด้านข้างก็จะสวยงามมากครับ นะครับ ก็จะมีรอยแต่งนะฮะรอยแต่ง ใช้แต่งนะฮะด้านหลังด้านใต้ฐานนะใต้ฐานไม่ใช่ด้านหลังโทษทีครับ นะฮะ ใต้ฐานก็จะเป็นการแต่ง ก็จะมีรอยหยาบๆนิดนึงนะ รอยหยาบๆนิดนึงนะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ นะฮะ ก็ก่อนจบคลิปฮะฝากเพื่อนๆนะกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe นั่นแหละครับ โอเคนะครับ เป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษนะจะได้ แนะนำพระ นิยม หรือเป็นพระใหม่เก่านะฮะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะได้ศึกษานะครับชอบก็บอกนะเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ที่ใต้คลิปผมนะฮะสิงห์ศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนๆครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับรวยๆรวยๆครับเฮงๆสวัสดีครับสวัสดีครับ